ไวยาวัจกรครับพ่อต้อย
ไวยาวัจกรที่นี่ที่วัด
ใช่พ่อต้อย ครับ
นะอยู่กับหลวงพ่อมานานเนี่ยฮะ
โอ้โฮ ดึกดำบรรพ์ <chuckles>
ดึกดำบรรพ์แล้วกี่ปีละ
ตั้งแต่ น่าจะ20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีแล้วเหรอฮะอ๋อหลวงพ่ออายุเท่าไหร่ตอนที่เราอยู่
อืม ถอยหลังไป20 กว่าปีก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เกือบ 60 กว่าแล้ว
60 กว่า
ครับ
ตอนหลวงพ่อมาเป็นเจ้าวาดใหม่ๆอะฮะ
เรื่อยๆไม่ครับพ่อเป็นเจ้าวาดตั้งแต่ท่าน5 พรรษานะฮะ
อ๋อ5 พรรษา
ครับ
ท่านเป็นเจ้าวาดที่นี่บวชที่นี่เหรอฮะหรือว่าบวชที่อื่นแล้วก็มา
น่าบวชที่นี่แหละครับ
บวชที่นี่แล้วขึ้นที่นี่เลย
ครับผม
ต่อจากองค์ไหนอะฮะ
ต่อจากหลวงปู่ภู่
หลวงปู่ภู่โอ้หลวงปู่ภู่นี่อดีตเกจิดังนะ
หลวงปู่นี่ท่านเป็นพระที่ว่าเหมือนกับสมัยก่อนท่านจะย้ายไปเรื่อยวัดไหนที่ไอ้กลุ่มไหนที่มีปัญหาท่านก็จะย้ายไปอยู่เช่นลาดยาวก็ไป กลางแดดก็ไปวัดยาง แล้วรู้สึกทับชุมพลด้วย
มีปัญหายังไงอะฮะ
ผมก็ไม่ทราบเขาหมายว่าน่าจะเป็นลักษณะหมู่บ้านชาวบ้านที่ว่าเหมือนว่าเกเรหรืออะไรอย่างงี้ไม่ค่อยนั่นท่านเป็นพระวาจาศิษย์เงี้ย
อ๋อ
ชาวบ้านก็จะกลัวว่าถ้ากลัวท่านด่าท่านว่าอะไรเงี้ยนะ
อ๋อถ้ามีปัญหาที่ไหนท่านไปที่นั่นเพื่อไปสงบศึกว่างั้น
ครับ ใช่ครับ <chuckles>
นะฮะอ๋อสงบศึกแล้วก็กลับมา
ครับ
นะแต่ท่านมามรณภาพที่นี่เหรอฮะหรือว่าที่อื่น
มรณภาพที่วัดสุคตวัดยางครับ
อ๋อวัดยาง
ครับผม
นะแต่อยู่ที่นี่ก่อน
ครับ ครับ
นะหลวงพ่อภู่นี่
คืออยู่ที่ก็คือสร้างทั้งศาลาทั้งโบสถ์อะไรเนี่ยครับ
หลวงพ่อภู่เนี่ย
ครับผม
โอ้ท่านสร้างหมดนั้นก็ท่านก็มีคุณูปการกับวัดนี้มาก
คือรัก ใช่ครับ
นะหลวงพ่อภู่สิ้นปุ๊บเนี่ย หลวงพ่อจะอุ้มขึ้น
ก็ย้ายครับเหมือนกับว่า
ย้าย
ทางจังหวัดเขาย้ายไปอยู่ที่วัดยาง
อ๋อ
วัดสุคต
อ่าฮะ
เสร็จแล้วที่เนี่ย ที่นี่จริงๆอะพระมีเป็น10นะฮะ
อ๋อฮะ
พระผู้ใหญ่พระอะไรแต่หลวงปู่ภู่เนี่ยเขามองเห็นว่าหลวงพ่อชะอุ้มเนี่ย
อ่า อืม
จะเป็นองค์ที่น่าจะสืบสานได้
โอ้ยมองการไกล
ครับผม
มองไว้เลยว่าต้องให้หลวงพ่อภู่เนี่ยต้องให้หลวงพ่อชะอุ้มเนี่ยขึ้น
ครับ
โอ
ท่านคิด้ดูนะอย่างกระโบสถ์ ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าคือด้านนี้นะฮะ
ครับครับ
แต่ด้านหลังสมัยก่อนนี่เป็นป่าไม่มีนะทางเส้นนี้ไม่มี
อ๋อไม่มีทาง
ครับแต่ทำไมท่านสร้างด้านหลังไว้สวยกว่าด้านหน้า เพราะท่านมองการไกลว่าอีกหน่อยถนนมันมีทางนู้นมันจะเจริญกว่า
โอ้ อ๋อนะฮะถนนเข้าทางนู้นจะเจริญกว่าแต่เมื่อก่อนนี้ตรงนี้
<chuckles> ครับ ที่จริงๆเมื่อก่อนอย่างนี้ครับคนเรานี่จะเดินทางน้ำฮะเส้นไปกรุงเทพก็ไปเรือหมูไปเรือสีเรือหมูอะไรเขาเรียกกันครับ
เออ เออ ครับเมื่อก่อนนี้ตรงนี้เป็นด้านหน้า
ด้านหน้าครับ
ด้านหน้าแต่ท่านทำด้านหลัง
นี่คือหน้าวัด ครับ
สวยกว่าด้านหน้า
ครับ
เหมือนว่าท่านมองการไกล
ครับ
ว่าในอนาคตตรงนั้นเป็นด้านหน้าโอ้โห
ครับผม
เนี่ยท่านมองการไกลจริงๆเพราะว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยวัดวารามต่างๆอยู่ติดวัด
<chuckles> ใช่ติดแม่น้ำ
อยู่ติดแม่น้ำ
ครับ
พออยู่ติดแม่น้ำเสร็จเนี่ยการสัญจรมันทางเรือ
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นด้านหน้า
ครับผม
แต่ปัจจุบันกลายเป็นด้านหลังไปแล้ว
ครับ <chuckles>
โอ้นะฮะนี่ท่านมองการไกลเลยนะ
ครับผม
แล้วทำไมท่านถึงชอบเรือ
ก็สมัยก่อนนี้ หมู่บ้านแถวนี้นะฮะ
ฮะฮะ
เขาจะมีการขุดเรือโกนแล้วไปขายทางอยุธยาฮะ
อ๋อ อ๋อ
เรือเขาเรียกอะไรเรือหมูอะ
อ่าฮะ
ที่ใช้ขุดนะ
อ๋อ อืมแล้วท่านก็เลยชอบเรือเลย
ครับ
อ๋อแล้วท่านสนับสนุนเรื่องการแข่งเรือ
ครับ
อ๋อ
ก็แข่งตลอดมาทุกปีฮะ
แข่งตลอดอ๋อ
แล้วเคยส่งไปอย่างก็ ตั้งแต่น่านลงมาเลยฮะ
อ่าฮะ
ยันนครศรีเรือหลวงพ่อได้ไปทั่ว
อ๋อ ไปทั่ว
ครับ แล้วเป็นวัดเดียวที่ว่าไม่จ้าง
อืม อ๋อ
พอซ้อมเสร็จมากินข้าวก้นบาตรฉายาเรือของวัดตะเคียนเลื่อนก็คือศิษย์ข้าวก้นบาตรหลวงพ่อชอุ่ม
อ๋อ
<laughs>
โอ้ท่านจริงๆแล้วท่านสนับสนุนเรื่องความสามัคคีมากกว่าใช่ไหมฮะเพราะว่าการพายเรือเนี่ยมันถ้าจะให้เรือแข่งชนะจะต้องมีความสามัคคี
ครับผม ครับ ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็พอสามัคคีแข่งชนะมากินข้าวที่นี่
ครับ
ไม่มีอย่างอื่นให้อะฮะ
ครับแต่เรือของท่านเนี่ยเป็นชาวบ้านก็จริงนะฮะ
อา
คือได้รองแชมป์อันดับหนึ่งของพระราม8 2 สมัยเลยนะ
รองแชมป์ด้วย
ครับ
แล้วเคยได้แชมป์มา
แชมป์ที่อื่นได้ฮะพิจิตรได้
อ๋อ
นะฮะสนามใหญ่ๆนครสวรรค์นี่ก็ได้ปราจีนก็ได้
อ๋อ อะฮะ อะฮะ เออแต่ท่านนี่ได้ถึงรองแชมป์
ครับ
อืม
ประเทศไทยนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วฮะมาทั่วประเทศมาแข่งกันนะ <laughs>
อ๋อชื่อเห็นว่าชื่อเรือของท่านเนี่ย
ครับ
จะต้องเป็นชื่อที่มัน
ในวรรณคดีของขุนช้างขุนแผน
มีอะไรบ้าง
มันก็ตอนนี้มันก็มีวันทองนะฮะ
เออเรือวันทอง
ครับ
เออ
ลำแรกแล้วก็มาเจ้าหมื่นไวย
อา เจ้าหมื่นไวยโอ้โฮชื่อ
ครับ แล้วมาพายแก้ว
ไผ่แก้วอืม
ครับ แล้วก็มาแม่วันทองแล้วก็ขุนแผน
แม่วันทอง โอ้ยนะนี่เด็ดๆทั้งนั้นเลย
ครับ
หมื่นไวยชนะบ่อยไหมหมื่นไวย
เรือเป็นเรือเขาเรียกถ้าเป็นมวยเขาเรียกมวยไอ้แอดนะฮะ
เหรอ
ดาวรุ่ง <laughs> มีฉายานะฮะ
<laughs> อึด อึดทน <chuckles>
ครับบูล้างผลาญระเบิดภูเขาเผากระท่อม <laughs> ฉายา
เออ เอออ๋อหมื่นไวยเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้นะหมื่นไวยนี่กี่ฝีพาย
30
30
ครับผม
โอ้30ฝีพายเรามากสุดกี่ฝีพายฮะของเรือที่นี่
55 ฝีพาย
55
ขุนแผนนะครับ
คุณแผน
ครับผม
เคยชนะไหมคุณแผน
ก็ได้เคยได้ที่2ของไอ้สนามที่เกาเลี้ยวอำเภอเกาเลี้ยว
โอ้ฮะ
ก็คนมันเยอะฮะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่แล้วพระเอกใหญ่เนี่ย
คนเยอะ เออ <laughs> แล้ว หลวงพ่อเนี่ย
ครับ
มีได้ชื่อว่าเป็นเกจิด้วย
ครับผม
แล้วชื่อดังด้วย
ฉา ยานี้ไม่ใช่ว่าชาวบ้านที่นี่ตั้งนะฮะ
อะฮะ
พวกโฆษกภาคเรือตั้งนะเช่นอาจารย์ขวัญทองสอนสิริอย่างเงี้ย
อา อา อะฮะอะฮะโอ้
แล้วก็ไอ้พวกไอ้เนี้ยก็จะติดต่อกันมาตลอดเลย
โอ
ไปแข่งเมื่อไหร่ก็ที่ไหนก็
้ อาๆ
หลวงพ่อชอุ่มเทพเจ้าแห่งต้นน้ำเจ้าพระยาตลอด้
โอ อันนี้ฉายาท่านนะเทพเจ้าแห่งต้นน้ำเจ้าพระยา
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ท่านมีวัตถุมงคลเห็นว่ามีประสบการณ์กันเยอะด้วยวัตถุมงคลท่าน
ครับโอ้เยอะฮะ
เรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ประเภทคงกระพันก็มีประเภทเหนียวประเภทอะไรเงี้ยก็มี
มี
ประเภทเมตตาก็ดี
เอ่อ
ทุกวันนี้ที่นิยมก็ตอนนี้ก็คือนักเรียนนักศึกษา
อา
จะสอบก็จะเอาใบ สมัครก็ดี
อ๋อ
ปากกาที่จะเข้าสอบมาเสก
อ๋อ
เนี่ยอย่างลูกร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยของเขา 7-8 คน
อ๋อ
สอบภาคกพขบรรจุครูได้หมดอะ
ได้หมดเลย
ครับผม
เสกปากกาโอ้โฮ
ครับ <chuckles>
นี่ <chuckles> นี่เสกปากกานะ
ครับผม
โอ้แล้ววัตถุมงคลของท่านเนี่ยรุ่นไหนที่ดังอะ
โอ้ผมว่ามัน
มันเป็นเหรียญหรือว่าเป็น พระผงหรืออะไร
ก็ด้วยกันไปทั้งคู่เลยครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อแต่เรื่องเด่นก็เรื่องเนี้ยนะเรื่องการเรียนเรื่องอะไรพวกเนี้ยนะ
ครับมีครับก็มีข้าราชการผู้ใหญ่ก็เคยมีนะจะย้ายที่ไหนก็เอาใบย้ายมาให้ท่านเสก
อ๋อ อา
ถึงระดับรองใหญ่ๆครับ
อา
จะขึ้นผอขึ้นอะไรก็เอามา
ๆมา
ครับ
โอ้นะนี่คือบาร
<chuckles> แล้วหายไปสักพัก
อืม
ถวายพ่อผมถวาย5,000ผมได้แล้ว <laughs>
อ๋อบารมีท่านนะ
ครับผม <chuckles>
เอ อเนี่ยท่านเสกได้เขาบอกว่าท่านเก่งเรื่องของยาด้วย
ครับ ครับ
เสกของให้คน
ครับ
เสกแล้วก็กินแล้วก็
ก็อย่างก็คนเป็นมะเร็งเนี่ยครับ
หาย เออ
ฝีพายเรือเนี่ย
เออ
ไอ้นี่มันก็รู้
ครับ
เขาจะผ่า
เออ
มันก็กลัวนะ
ครับ
กลับมาทั้งอาบกินน้ำมนต์ทั้งพอเสกฝรั่ง
อา
วันหลังไปตรวจมันหายไปแล้วก้อนเนื้อนั้นหายแล้ว
หาย
ครับ
โอ้โฮปาฏิหาริย์
<chuckles> เยอะครับเยอะเยอะ
นะ เยอะ
ครับ
เออท่านใช้คาถาอะไรเสกเหรอครับ
ท่านก็ไม่ได้ท่านเอาบทไหนผมก็ไม่ได้ฟังท่านแต่รู้แต่ว่าท่านพูดว่า
เหรอ
ท่านเรียก อะไรนะหลวงปู่ต่างๆ
อ๋อ
แล้วก็เหมือนกับสวดเหมือนบารมีท่าน
บารมี
ครับผม
เอาบารมีรักษา
ครับ
ทิพโอสถ
ครับ
โอ้โฮนะท่านไม่ต้องมียาอื่น
ไม่มี
เออท่านเสกอะไรบ้างครับผลไม้
ส่วนใหญ่จะหลักๆท่านคือฝรั่ง
ฝรั่ง
ครับผม
ฝรั่งเป็นลูกๆเนี่ยนะครับเสกแล้วก็ให้ไปทานกัน
ทานกัน ครับผม
แล้วก็มีโอกาสหาย
ครับ
ต้องใช้คำว่ามีโอกาส
ครับ
เพราะว่าแบบนี้ไม่แน่บางคน
ครับเป็นบางคน
เป็นบางคนบางคนถ้า
มันก็มีครับ
เขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์หรือเปล่า
บางคน
น่าจะเป็นบุญสัมพันธ์
น่าจะร่วมกันนะครับ
กับหลวงพ่อ
ครับ
บารมีหลวงพ่อ
ครับ
นะก็ช่วยนะแต่ถ้าคนไหนไม่มีบุญสัมพันธ์หรือคนไหน
ก็
ยังมีกรรมอะไรอยู่ก็ต้องว่ากันไปตามนั้นใช่ไหมครับ
ผมว่าในระหว่างที่ท่านทำเนี่ย
เออ
คนที่ถือสายศีลก็ดีเนี่ย
อะฮะ
ก็คงจะนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ขออะไรอะ
อ๋อมันต้องขอใช่ไหม
นะ อ้าวหลวงพ่อนะ
เออ
หนูเป็นนู่นเป็นนี่ขอบุญบารมีหลวงพ่อช่วยรักษาด้วยนะว่าเราต้องพูดด้วย
อ๋อ ต้องพูดด้วย
ผมเจอเวลาเขาจะมาเนี่ยผมจะบอกว่า
เออ
บอกด้วยนะว่าเป็นไรอธิษฐานนะอธิษฐานอย่านั่งเฉย
เออๆเออบางทีต้องบอกชื่อด้วยนะใช่ไหมต้องบอกชื่อสกุล
<chuckles> ครับใช่ ครับ
นะเทวดาอารักษ์จะได้รู้ใช่ไหมแล้วว่าตัวเองเป็นอะไรเพราะจะให้เทวดารู้เลยว่าตัวเองเป็นอะไรหรือจะรักษาอะไรก็คงไม่ได้อะนะ
ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องขอ
ครับ
นะขอแล้วก็ได้
ขอ
อ๋อ
บางคนมาเล่น
ที่นี่ มีท้าวเวสด้วย
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณ
ครับผม
นะถ้าบอกว่าสมัยเมื่อก่อนก็จะอยู่ก็จะเป็นหน้าโบสถ์
ครับ
นะแต่ตอนนี้ กลายเป็นด้านหลังไปแล้วนะ
<chuckles> ครับผม <chuckles>
<laughs> กลายเป็นด้านหลังไปแล้วเพราะว่านะกลับมาด้านนี้ท้าวเวสสุวรรณนี้สร้างเมื่อไหร่ฮะ
ตั้งแต่ ผมโตมาผมก็เห็นแล้วนะ
อ๋อโตมาก็เห็นแล้ว
ครับผม
นะ เมื่อก่อนเนี่ยก็คงยังไม่เท่าไหร่อ่ะนะเพราะว่าท้าวเวสยังไม่ดังแต่ยุคนี้ท้าวเวสเนี่ยดังเหลือเกิน
แต่แรงนะครับ
ที่นี่แรงเหรอ
ครับ
โอ้
ถ้าคุณอยากรู้คุณมาฉายหนังหน้าท้าวเวสดูก็ได้ฮะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
<chuckles> ไม่ตีกันก็หนังเจ๊ง <laughs> ครับผม <laughs> ครับผม
<laughs> เอาหนังมาฉายตรงเนี้ยนะ ไม่ตีกันก็หนังเจ๊งอ่ะ โอ้ทำไมเป็นงั้นนะฮะ
ผมก็ไม่เข้าใจหลวงพ่อท่านเวลาใครมีงานท่านจะบอกว่าอย่าไปจัดหน้าโบสถ์นะว่างั้นนะ
โอ้อย่าไปจัดหน้าท้าวเวส
ท้าวเวส
ท้าวเวสไม่ชอบหนังหรอฮะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ผมเห็นทีไร
<laughs> ท้าวเวสชอบประทัด
ครับ
จุดไหมจุดประทัดไหมฮะ
ไม่โบราณไม่ค่อยมีนะเรื่องประทัด
โบราณไม่ค่อยมีนะ
ก็เลยไม่มีใครสืบสานกันเท่าไหร่
โอ้แต่หนังกลางแปลงไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับการละเล่น
ไม่ตีกันก็เจ๊ง
ต่างๆอย่างก็ไอ้พวกดนตรีพวกรำวงอะไรไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เลยท้าวเวสท่านไม่ชอบมาเล่นหน้าท่านถ้าตรงอื่นได้
ได้ครับเนี่ยต้องมาอยู่แถวๆนี้ได้
อาณาบริเวณเขากว้างอยู่แล้ว
ลิเกยังอยู่ลิเกยังก็มาอยู่นี่ฮะ
โอลิเกก็มาอยู่ตรงนี้
เล่นนี่ไม่ได้ <laughs>
แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นโรงทำเรือเหรอฮะ
มันเก็บเรือด้วยซ่อมเรือด้วยครับ
เก็บเรือด้วยซ่อมเรือด้วย
ครับ
เรามีช่างประจำเหรอฮะหรือว่าเป็น
ก็ ที่นี่จะอนุรักษ์กับทั้งช่างอะ
อืม
ที่อื่นก็จะมีช่างนะช่างตามที่ต่างๆช่างพระประแดงช่างพิจิตรช่างอะไรแต่ที่นี่ทำเอง
อืม อืม
เล่นเองซ้อมเอง
โอ้เจ็บเองนี่ <laughs> อันนี้ไม่มี
ทุกอย่าง <laughs>
stand-in นะ
ไม่มีครับ
<laughs> เล่นเองซ้อมเองเจ็บเองนะ
ไป แข่งกับเขา
เออ
ที่ไหนก็ช่างจะรูปร่างไม่เคยสวยครับแต่โหด
อ๋อ
<laughs>
<laughs> คือถ้าเดินเห็นเนี่ยโอ้โหแพ้แน่เลยชุดนี้
ไม่สวยไม่สงามสาม
รูปร่างไม่สวยเลยผอมๆซีดๆ
ครับ ครับ
โอ้แต่โอ้โหชั้นหนึ่งเลย สู้ได้เต็มที่
ครับถ้าช้นะที่นี่ได้ไปก็ขอโทษนะครับถุยน้ำลายไม่พ้นบ่า
โอ เออ เออ โอ
ทวีเรือวิ่งติดบ่า
้ <laughs> บารมีหลวงพ่อชะอุ้มนะใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับไม่ฮะคือ
เออ
ทุกคนที่เล่นนี่ไม่มีคำว่าถอด
อืม อืม
มึงจะใหญ่ไปจากไหนเก่งจากไหนสู้
อืม สู้
ครับ
อ๋อ
เวลาไปสนามที่เรียกอย่างนี้บางทีเขาเรียกไอ้จอมซ่า
อ๋อ
ไม่รู้สู้ตาย
ถ้าเป็นมวยก็ตัวเล็กอ่ะ
ก็ให้สู้ตาย
แค่แกนน่ะนะแต่สู้ได้เออนี่ฮะนี่ของนะทีมเรือของหลวงพ่อชะอุ้ม
<laughs> ครับ ครับศิษ
นะ
ย์ข้าวก้นบาท <laughs> ใช่พวกโฆษกเขาจะพูดอย่างนี้
ศิษย์ข้าวก้นบาทนะ โอ
ที่อื่นเขาต้องจ้างกันนะฮะซ้อมก็ต้องจ้างที่นี่ไหมครับ
้ ฮะ อ๋อไม่ต้องค่าแรงมีไหมฮะค่าแรง
ไม่ต้อง ไม่ถ้าชนะ
หลังจบ ถ้าชนะ
ก็แบ่งกัน
แบ่งกัน
ครับ
โอ้คือค่าเดิมพัน
ค่าใช้จ่าย
มีเดิมพันไหมฮะ
แบ่ง ก็ ท่านแช่งไว้หลวงปู่ภู่ว่าไม่ให้เล่นเดิมพัน
อ๋อหลวงโอ๊ต
ถ้าเล่นเมื่อไหร่เจ๊งเมื่อนั้น
อ๋อหลวงพ่อผู้ไม่ให้เดิมพัน
ครับให้เล่นสนุก
นะ แล้วหลวงพ่อชะอุ้มให้ไหม ไม่ให้เหมือนกันนะไม่มีเดิมพันแต่ว่าถ้าได้รางวัลมาก็มาแบ่งกัน
ครับไม่มี ครับผม
รางวัลเราได้มากสุดเนี่ยได้เท่าไหร่ฮะเคยได้
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
ครับ
อ๋อก็แบ่งกันส่วนหนึ่งก็มานะ
ก็คนละ 3,000 4,000 ไปตอนนั้นแล้วว่าไปครับผม
3,000 4,000 ก็ว่ากันไป นะแล้วก็มากินข้าวก้นบาท
ครับผม
โอ้นี่แหละครับนะบารมีหลวงพ่อชะ อันนี้คือหมื่นวัยวรนาถอันนั้นขุนศรีอินทราทิตอันนี้ก็ปลดระวางหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ฮะก็มันไม่ได้กันไม่ได้ซ่อมเลยฮะหลังจากตอนหลังมาที่เรา
อ๋อมีโควิดก็เลยยังไม่ได้ซ่อมแต่ถ้าซ่อมก็ลงแข่งเหมือนกัน
ครับ แข่งกัน
อ๋ออันนี้ก็ซ่อมนะฮะเนี่ยอย่างของ
อันนี้มันเดิมมันเป็นเรือ30เราต่อกลางครับ
อ๋อ
ให้ได้40
ให้ได้40อู้ยาวมากเลยนะเนี่ย
นู่นยาวกว่าครับคุณแผนนะนู่นไปนู่นแล้วเลื้อยเข้าไปถึงพระรามเลย
โอ้ขุนแผนนะ
ใช่ครับ
โอ้ขุนแผนนั้นยาวเลยนะ
ครับผม
โอ้ขุนแผนนี่กี่ฝีพายฮะ
55
55โอ้โหยาวมาก โอ้ยาวมาก
ที่หลวงพ่อรักมากครับคุณแผน
โอ้ นี่เราไม่ค่อยได้เห็นเรือแบบนี้มาก่อนนะครับยาวมากเลยนะฮะ นี่
เห็นไหมแต่ละลำ
นะ โอ้ยแต่ละลำนะครับอันนี้มีอยู่กี่ลำฮะเนี่ยที่นี่
โอ้เยอะฮะ
นะ
ดีครับ
ก็มีเรือขุนแผนมีเรือขุนศรีอินทราทิพย์มีเรือหมื่นวัยวรนาถ โอ้นะฮะ
แก้ว
ชื่อเพราะๆทั้งนั้นเลยพายแก้ว
นี่ครับนี่โบราณลำแรกของวัดครับ
ลำนี้ ลำแรกของวัดชื่ออะไรฮะลำนี้
อันนี้ลำนั้นวันทอง
อ๋อวันทองนี่ลำแรก
ครับผม
ลำแรกของวัด
ครับ
แล้วทำไมชื่อเอาวันทองขึ้นนะฮะ
ไม่ทราบหลวงปู่สมัยนั้นนะ
เหรอ เอาผู้หญิงขึ้นก่อนเหรอ
ไม่ทัน
นะเอาวันทองผู้หญิงขึ้นก่อนเหรอโอ้นะฮะนี่ฮะ
นี่ตัวดูตัวหนังสือนะยังเป็นทองเหลืองอย่างนี้นะ
โอ้ ยังเป็นทองเหลืองอยู่เลยวันทองนี่วันทองนะ โอ้โหแต่ว่า นะวันทองนี่ขึ้นแท่นอย่างดีเลยนะ
ครับ
เนี่ยแต่ขุนแผนนี่ไม่ขึ้นแท่นเลยนะ <laughs> ลงมาอยู่ล่างนะ
ยังไม่ได้เก็บ
ต้องซ่อมฮะ
อ๋อยังซ่อมอยู่นะขุนแผนมีต้องติดชื่อหลวงพ่อด้วยนะ
นั่นน่ะ ใช่ครับ
พระครู นิ
นิดวรคุณ
นะวรคุณชะอุ้มกตะสาโลนะฮะ
พระอุ้มกาตสาโล
หลวงพ่อรักมากครับ
นี่
ยาวนู่นน่ะเลยไปได้ถึงศาลา
โอ้ นะอันนี้เท่ากับอู่จอดเรือนะ
ครับ
<laughs> เรือดิเรือแหมท่านชอบของท่านนะ
ครับ
หลวงพ่อชะอุ้มกตะสาโล นะนี่ฮะเรือ อันนี้คือหมื่นวัยวรนาถอันนั้นขุนศรีอินทราทิตอันนี้ก็ปลดระวางหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ฮะก็มันไม่ได้กันไม่ได้ซ่ อมเลยฮะหลังจากตอนหลังมาที่เรา
อ๋อมีโควิดก็เลยยังไม่ได้ซ่อมแต่ถ้าซ่อมก็ลงแข่งเหมือนกัน
ครับ แข่งกัน
อ๋ออันนี้ก็ซ่อมนะฮะเนี่ยอย่างของ
อันนี้มันเดิมมันเป็นเรือ30แล้วต่อกลางครับ
อ๋อ
ให้ได้40
ให้ได้40อู้ยาวมากเลยนะเนี่ย
นู่นยาวกว่าครับคุณแผนนะนู่นไปนู่นแล้วเลื้อยเข้าไปถึงพระลาเลย
โอ้ขุนแผนนะ
ครับผม
โอ้ขุนแผนนั้นยาวเลยนะ
ครับผม
โอ้ขุนแผนนี่กี่ฝีพายฮะ
55
55โอ้โหยาวมาก โอ้ยาวมาก
ที่หลวงพ่อรักมากครับคุณแผน
โอ้ นี่เราไม่ค่อยได้เห็นเรือแบบนี้มาก่อนนะครับยาวมากเลยนะฮะ นี่ นะ
เห็นไหมแต่ละลำ
โอ้ยแต่ละลำนะครับอันนี้มีอยู่กี่ลำฮะเนี่ยที่นี่
โอ้เยอะฮะโอ้ดีครับ
นะ ก็มีเรือขุนแผนมีเรือขุนศรีอินทราทิพย์มีเรือหมื่นไวยวรนาถ โอ้นะฮะ
พายแก้ว
ชื่อเพราะๆทั้งนั้นเลยพายแก้ว
นี่ครับนี่โบราณลำแรกของวัดครับ
ลำนี้ ลำแรกของวัดชื่ออะไรฮะลำนี้
นี่ลำนั้นวันทอง
อ๋อวันทองนี่ลำแรก
ครับผม
ลำแรกของวัด
ครับ
แล้วทำไมชื่อเอาวันทองขึ้นนะฮะ
ไม่ทราบหลวงปู่สมัยนั้นนะ
เหรอ <laughs> เอาผู้หญิงขึ้นก่อนเหรอ
ไม่ วันทอง
นะเอาวันทองผู้หญิงขึ้นก่อนเหรอโอ้นะฮะนี่ฮะ
นี่ตัวดูตัวหนังสือนะยังเป็นทองเหลืองอย่างนี้นะ
โอ้ ยังเป็นทองเหลืองอยู่เลยวันทองนี่วันทองนะ โอ้โหแต่ว่า นะวันทองนี่ขึ้นแท่นอย่างดีเลยนะ
ครับ
เนี่ยแต่ขุนแผนนี่ไม่ขึ้นแท่นเลยนะ <laughs> ลงมาอยู่ล่างนะ อ๋อยังซ่อมอยู่นะขุนแผนมีต้องติดชื่อหลวงพ่อด้วยนะ
นั่นน่ะ ใช่ครับ
พระครู นิ
นิดวรคุณ
นะ
พระอุ้มกาตสาโล
วรคุณชะอุ้มกตะสาโลนะฮะ นี่
ยาวนู่นน่ะเลยไปได้ขุนสลา
โอ้ นะอันนี้เท่ากับอู่จอดเรือนะ
ครับ
<laughs> เรือดิเรือแหมท่านชอบของท่านนะ
ครับ
หลวงพ่อชะอุ้มกตะสาโล นะนี่ฮะเรือ ศาลาหลวงพ่อ
หินนะจะมีหินแล้วเสร็จแล้วคนไปทาสีทั้งหมดเลยข้างหลังสององค์เป็นพระโผล่มาจากหิน
อ๋อเหรอ
ครับผมพอทาสีถ้าไม่ดูไม่รู้เลย
อ๋อ เขาเรียกว่าศาลาหลวงพ่อหินนะ
ครับผม
เหรอ นะหลวงพ่อหินอยู่ตรงไหนนะฮะ
จะเป็นหินเขียวๆแล้วมีพระออกมา พระถวาย
อ๋อ
เนี่ยองค์หลังเนี่ยคู่หลังเนี่ย
อ๋อคู่หลังนี่เป็นหินนะ
หินฮะ นี่มันเอานั่นไปทาซะเป็นสีเดียวกันหมดเลย
อ๋อ โอ้โอ้โหไม่น่าทานะ
นะ
น่าจะปล่อยไว้เพียวๆนะอ๋อเป็นหินทั้งสององค์เลย
ครับผม
ก็เลยเรียกศาลาหลวงพ่อหิน
ครับ
นะแล้วก็มีนะมีพระประธาน
ครับ
นะเป็นปางมารวิชัยนะแล้วก็มีสมเด็จโตแล้วองค์เนี้ยฮะหลวงปู่ทวดเหรอ
ผู้ทวดครับ
อ๋อหลวงปู่ทวดอ๋อนะฮะก็เป็นศาลาพระศักดิ์สิทธิ์อ่ะนะมีพระพุทธรูปมีพระหิน นะแล้วก็มีเกจินะอ๋อ นี่ นะส่วนตรงนั้นก็จะเป็นท้าวในโบสถ์เนี่ยพระปางอะไรอะฮะ
เขาเรียกอะไรนะผมก็เรียกไม่ถูกนะ
มารวิชัยไหม
<laughs> ใช่น่าจะใช่
น่าจะมารวิชัยนะ
ครับผม
นี่ในโบสถ์
เปิดดูได้ครับ
อ๋อในโบสถ์ฮะ นะโบสถ์หลังเก่า
บานประตูแกะแล้วหน้าต่างนี่
อ๋อ
แต่ละช่องจะไม่ซ้ำกัน เป็นรามเกียรติ์ทั้งหมดเลย
อ๋อรามเกียรติ์ทั้งหมดแต่ไม่ได้ทำกันเลย
ไม่ซ้ำกันเลย
โอ้นะฮะนี่ในโบสถ์ โบสถ์หลังนี้สร้างนานยังฮะ
ไม่รู้พศเท่าไหร่วะเนี่ยผมเขาก็พูดไปเรื่อยแต่จำไม่ได้ที่
โอ้แต่ว่าแหมนะวัดวารามต่างๆเนี่ยโบสถ์มีปัญหาเรื่องนกพิราบ
ครับผม
นะของเราก็มีนะดูนกพิราบ
ก็พยายามจังเลยครับเนี่ย
ฮะ
ก็พยายามแก้จังเลยนะ
พยายามจะแก้นะแต่ว่าแก้ไม่ตกนะ
ครับ ครับ
โอ้นกพิราบดูมาทำรังเป็นเนี่ยฮะ
2478
2478 2478นะโอ้เนี่ยนกพิราบ นะโอ้โห มันเอาขึ้นไปเต็มเลย นะดูที่มันโอ้โหมันขยันเอาขึ้นไปนะ โอ้นี่ฮะ นะองค์นี้ หลวงปู่ผู้นี่ฮะหลวงปู่ผู้นะนี่ฮะ นะท่านดัง อดีตเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดตะเคียนเลื่อน นะ หลวงพ่อผู้ อันนี้เปิดเข้าไปได้ใช่ไหมฮะหรือว่าล็อกหรือว่าประตู
เดี๋ยวผมเปิดให้ได้
อ๋อครับนะฮะ นี่หลวงพ่อผู้
ขนาดโรงเรียนยังใช้เนี่ยวุฒากาศเนี่ยรังสีจันทรังสีพอปู่
อ๋อ
โรงเรียนนะ
โอ้วัดตะเคียนเลื่อน รังสีวุฒากาศอุปถัมภ์รังสีวุฒากาศนี่คือฉายาของท่านเหรอฮะหรือว่านามสกุล
รังสี นี่ผู้ในท่านอะไร ผมก็ ผมพูดครับจันทรังสี
จันทรังสี
ครับ
นะพระประหลัดผู้
จันทรังสีเป็นฉายา
ฉายาท่าน
เห็นไหมฮะ
อ๋อ
ด้วย
โอ้
แถว
โอ้ที่นี่สมัยก่อนเป็นที่พักของทหารอากาศ
ครับผม
เลยก็มีเอกลักษณ์ของทหารอากาศอยู่นะ
นำโดยสมัยนั้นนำโดยวานาวากาศเอกแย้มประพัฒทองซึ่งที่เป็นอาจารย์ของสมเด็จพระเทพที่เรียนบาลีสันสกฤตนะ
โอ้นี่ฮะก็จะมีทหารอากาศซ่อนอยู่ <laughs> แต่โอ้นะนี่ฮะ ไม่มีใครค่อยเห็นนะนี่ฮะทหารอากาศซ่อนอยู่ทุกมุมเลย นี่ อันนี้เขาเรียกว่าเสมานะ
ครับ ซุ้มเสมา
คือ ฮะ
ครับ กลายเป็นตรงเลย
โอ้ซุ้มเสมา
ครับผม
ซุ้มเสมาด้านหน้าเป็นอันนี้เป็น หลวงพ่อภู่นั้นเนี่ย
ครับใช่ครับ
หลวงพ่อภู่แล้วมีทหารอากาศยกอยู่ นะสี่ด้าน นะยกอยู่สี่ด้านนะครับสี่ด้านโอ้ทำไม่เหมือนที่ไหนเลยนะ นี่ฮะ ทำไม่เหมือนที่ไหนเลย นะ
ดูอย่างลักษณะคือโบสถ์นะฮะ
อือฮะ
หลังคาเนี่ยจะเป็นหลังคาหลังอ่อน
อ่า
โบสถ์สมัยใหม่จะเป็นหลังคานั่นนะฮะ อันนี้หลังคาจะอ่อนแบบเรือต้องไปดูบันไดจะอ่อน
อ๋อหลัง
จะเหมือนกับวัดอะไรต้องถามหลวงพ่อวัดเบญจวัดอะไรที่ก็มี
อืมหลังคาจะย้อยลงใช่ไหมฮะ
ครับหลังคาอ่อน
หลังคาอ่อน
ครับ
อืม เหมือนกับทิ้งท้องช้างอ่ะนะ
ครับใช่ครับ
อ๋อนะฮะนี่ อ๋อ นะ ก็โบสถ์หลังนี้สร้างสมัยหลวงพ่อภู่เหรอ
ครับผม
สมัยหลวงพ่อภู่
พ่อผู้สร้างไว้
พ่อผู้สร้าง
ครับ
อ๋อแต่ว่า รูปหลวงพ่อภู่อะไรเนี่ยก็คงจะมาเติมด้านตอนหลังแล้วไหมฮะ
ก็อันนี้เขาคงติดตั้งแต่เดิม
เดิมเลยเหรอสมัยหลวงพ่อภู่อยู่เลยเหรอ
ครับผม
เหรอ โอ้นะฮะ อ๋อ
เดี๋ยวนะ พี่จะไปทำไอ้เนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ยเนี่ยตรงนี้ อ๋อได้ ถ่ายที่ไหนเฮ้ย ยกตัวนี้ออกก่อนนะ ถูกหวยกันบ้านเล่นเลยนะอาจารย์ตรงเนี้ย
อืม นะศักดิ์สิทธิ์มากมีคนถูกหวยกันบ่อย ท้าวเวสสุวรรณ วัดตะเคียนเลื่อนนครสวรรค์